สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะค่ะผลงานของเขาเนาะค่ะเราเสริมกับสิพาพี่น้องเนี่ยอันนี้ปลาคอนะค่ะ แยกออกมาเรียบร้อยละปลาคอเขาได้สำนีนะค่ะแต่ว่าปลาขาวได้หลายหลายงามกับงามพี่น้องสดกับสดมึงดูค่ะปลาขาวนะ ปลาขาวเก เฮ็ดสมแซ่บอันดับหนึ่งคือปลาขาวอันนี้นะค่ะกับเฮ็ดปลาแดดเดียวหรือลาบหรือปิ้งนี่คือแซ่บที่สุดเป็นครับปลาขาวเกเนี่ยหรือให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะเถอะ เขาต้องฝ่าวเฮ็ดก้อนที่เพิ่นจะ บัสดเนี่ยค่ะมึงดูพูน่ะใส่สำนีกำลังงามเนาะค่ะเฮ็ดสมคิดอยากพี่น้องแล้วเสริมคิดอยากเฮ็ดสิเฮ็ดสมไว้สิปิ้งสิกินเบิ้งค่ะเนี่ยล่ะแล้วเสริมกับสิพาพี่น้องเนี่ยมาคั่วปลาก้อนปลาคอนี่ก็เฮ็ดแดดเดียวนะคะส่วนปลาเค็งเรียบร้อยค่ะปลาเค็งปลากระเดิด เข้าถังเรียบร้อยแล้วแล้วเสริมเฮ็ดปลาแดกสูตรบ่ได้หมักเด้อค่ะก็คือเฮาใส่ส่วนผสมไม่ว่า ดีๆแล้วเทรวมไปเลยเทเทเทไปเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เทื่อเดียวเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งพี่น้อง บางท่านเพิ่นจะเฮ็ดสมเป็นโตนะคะแต่ว่าสำหรับสาวเสริมน่ะสาวเสริมบ่มักสมเป็นโตสาวเสริมมักสมมุนๆแต่ว่าเพิ่นจับกันเป็นก้อนนะคะ คั่นจนเป็นสมคือปลาเฮ็ดนะเธอนอน คิดอยากพี่น้องคิดอยากสมปลาค่ะเพื่อสิหาปลาขาวสดๆนี่ได้ มื้อนี้ไปเอาเองมากับมือหัวเอาออกนะคะเพราะว่าเป็นปลาสานะคะเพราะเป็นปลามอง ปลาเฮาสาเพิ่นจะมีขี้ตมอยู่เหงือกเสริมก็เลยสิตัดหัวออกแล้วก็สิแพ้เพราะว่าหยังแม่นบ่ค่ะ เวลาเขาแพ้เขาคั่นง่ายขึ้น หรือพี่น้องไม่อยากแพ้พี่น้องก็ ขัวดีๆตัดหัวแล้วก็กรีดจังซี่แล้วก็ทุบเปะทุบเปะเลยนะค่ะ ทุบจนแตกก็ได้คือกัน นี่เบิ่งพี่น้อง โอ้ปลาอันดับหนึ่ง ปลาสอยนะเพิ่นเอิ้นทางอื่นมันก็เอิ้นปลาขาวสอยน่ะปลาสอยที่จริงบ้านเราเสริมเอิ้นปลาขาวรวมแต่ว่าสิแยกออกมามีปลาขาวอีหยังก็ล่ะปลาขาวมน ปลาขาวมนเดี๋ยวเอาให้เบิ่งคันมาตัดคันมาคั่วหมดละนี่ อันนี้ปลาขาวมนค่ะใหญ่คือกันเด้อค่ะแต่ว่านี้มันโตน้อยซื่อๆปลาขาวมน ปลาขาวอีไทยนี่บ่ค่อยมีละค่ะซุมื้อนี้หายากแน่ แล้วก็จะมีปลาขาวหัวแข็งปลาขาวหัวแข็งกับเฮ็ดสมแซ่บแต่ว่าเฮ็ดสมบ่แซ่บก็คือปลาขาวกุ้มนะคะเพิ่นจะแลวเร็ว อันนั้นเฮ็ดสมบ่แซ่บปลาขาวกุ้มนี่แนะนำให้เฮ็ดปลาแดดเดียวอย่างเดียวเอ้ยบ่แม่นปลาแดดเดียวปลาแดกอย่างเดียวค่ะ เนี่ยเบิ่งเนื้อเพิ่นเถอะ สดใสปิ้ง อันปลาบ่สดนี่เฮาจะเฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะ ผู้เพิ่นสร้างอีหลีเนาะค่ะปลาขับของปลาหยังเพิ่นก็ยังเฮ็ด เดี๋ยวจะเสริมสิพาล้างสะอาดเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ ตัดอันนี้ออกอีกเด้อค่ะ กรีด เพราะว่าจะเสริมบ่ได้ทุบจะเสริมคั่นโลดค่ะ ตัวนึงมาอยู่นี่ได้จังไดนี่ โอ้มึงดูงามนี่ ให้หูดำเบิ่งกล้องให้เด้อพี่น้องเพิ่นว่าอยู่ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะบางเทื่อในหูดำเราถ่ายเราก็ลืมโฟกัสจังซี้ ให้เราเบิ่งกล้องดีๆหรือเบิ่งที่กล้องเนาะให้พี่น้องได้เห็นป่านำ นี่ ขึ้นมาแล้วก็อดบ่ไหวพี่น้องฟ้าวเฮ็ดรถค่ะสิได้อาบน้ำอาบไหนแล้วก็ฟ้าวกินข้าว แล้วว่านี่ก็สิ ฟ้าวเฮ็ดก่อน สาวยังบ่ได้อาบน้ำ เอาอาบน้ำแล้วเขาก็บ่อยากจับแล้วนะพี่น้องหมดเวลาจับละ สิเฮ็ดเลยพุ่นน่ะ เนื้อน่ะสดดี หลายๆคนสิบ่เชื่อเด้อค่ะเพิ่นขี่รถไกลไปไกลมาเพิ่นบ่ได้สนใจเลยตรงหันเพราะหยังเพิ่นคิดว่าบ่มีปลาเนาะเธอเนาะ
แม่น
แต่จะเสริมสิสั่งให้เบิ่งแต่ปลาขาวนี่ก็ได้เกือบ2โลแล้วเสริมบ้านเนี่ย ปลาขาวนี่เกือบ2โลปลาคออีกซ้ำนี่ปลานั่นอีกโลกว่าที่ว่าเสริมไปเฮ็ดน่ะพุ่นน่ะก็ไม่ได้หน่อยๆเนาะเธอเนาะ ไปพ้อหมองปลาคอนปีที่แล้วอยู่ค่ะแต่ว่าปีนี้เพิ่นสิว่านเขาแล้วเนาะเธอเนาะ บ่กล้าลง เที่ยวเพิ่นว่านเขา หลายหลายพี่น้องบัวปะบัวปะบัวปะอยู่ปลากระเดิดปลาขาวนี่แหละเอ้ยปลากระเดิดปลาเค็งนี่แหละเนาะเธอเนาะ แต่ว่าเขาบ่กล้าแล้ว
รถ
เฮ็ดปลาแดดเดียวจังซี่แล้วค่ะเนี่ยคือจะเสริมเฮ็ดนี่ล่ะแห้งสิงาม
อ้วน
นี่
เนี่ย
ตักปุ๊บ เบิ่ง จะเสริมสิมาล้างจนอันเคลือบขาวๆนี่ออกหมดเนี่ยค่ะล้างจนสะอาดล้าง3-4น้ำพุ่นน่ะ
ไปเห็นมันทำไม
กรีดไปพร้อมมันค่อยคั่นง่ายบ่เจ็บมือเฮาเบิ่งดูเนี่ยค่ะเฮ็ดสิล้างสู้เบิ่งดอกพี่น้องพุ่นน่ะงามๆก็ไม่เฮ็ดปลาแดดเดียวกันได้ราคาปลาเนี่ยค่ะเพิ่นถูกเฮาแช่เกลือลงไปนี่ แข็งอุ่นตุ้นดีเกล็ดเกิดนี่สิล้างออกหมดเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมครัวกันนะคะ
อันนั้นยุถุงออก
แล้วแล้วบ่เถอะ
แล้วพี่น้อง
อย่าเพิ่ง
สิไผต้มปลาแซ่บๆเด้อค่ะเนี่ย
กินอย่าเพิ่งกิน
ปลาสดสด ที่แซ่บๆรสอันรอบนั้นน่ะสิบอกสูตรส้มปลาพร้อมสิบอกให้ละเอียดเลยเป็นเนี่ยพี่น้องมื้อเนี่ยแล้วสิไปสั่งปลาให้เบิ่งว่าปริมาณใส่จากเท่าใดเท่าใดเนาะค่ะ ได้สูตรส้มปลาแซ่บละ ตัวสุดท้ายมันซ้อนปลามันสดดี อยากอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าสุดๆมักกินส้มปลาเนาะ ถึงบางทีเฮาบ่กินดิบคันเฮาคั่นบ่ได้หรือว่าอีหยังเสียขอให้เพิ่นสมสิก็แซ่บเสริมเอาใบตองมาปิ้งเลย แต่ว่าสูตรนั่นนี่โอ้แซ่บหลาย3มื้อก็กินได้ละ
มาชวนมาอยู่กับปูเร็วนะ
3-4มื้อก็กินได้ละ
ว่า
มา
ผมกันมา
เรียบร้อยละล้างกันมาเนี่ยค่ะ
ได้หลายเนี่ยพุ่นน่ะ
หาซ้ำอีกกันเด้อค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญได้อเนี่ยพี่น้องล้างให้ดีเลยแหละค่ะ ขาวนี่มันจะเป็นเยื่อขาวๆอยู่จังสิเกล็ดเลือดเกล็ดหยังเขาออกให้หมด นี่มันสิขูดออกว่าจะเสริมล้างแต่ละเทื่อบ่แม่นน้ำเดียวนี่เด้เนี่ยค่ะนี่แต่ว่าขั้นตอนนี้ก็สิล้างให้สะอาดที่สุดเลยเพราะว่าขั้นตอนต่อไปเขาสิบ่ได้ล้างหลายเนาะค่ะ นี่พี่น้องเห็นป่ะเป็นขาวๆเสียเขาลืบออกให้หมดแล้วเนี่ยค่ะ ลืบออกหมดเลย เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องต้องเฮ็ดแบบ ให้รู้สึกว่าเจ้าของเฮ็ด สะอาดสุดฝีมือเขาแล้วล่ะสะอาดสุดแซ่บสุดฝีมือแล้วล่ะ ตั้งแต่ เกาออก มันมีเล็บ ไปเขามีเกล็ด ใส่ปิ้ง น้ำสองน้ำสามไปเฮาก็บ่มีขาบขาวพุ่นน่ะ เนื้อปลาใส่ปิ้ง ก็บ่สนับสนุนปานใดเด้อพี่น้องสำหรับไอ้พี่น้องที่ว่าบ่มักดิบจังซี้ค่ะก็เฮาเอาไปเฮ็ดสุกกินค่ะคั่นส้มได้ค่ะ คั่นเป็นส้มแล้วเอาไปเฮ็ดสุก แล้วเสริมก็มีแล้วแต่อารมณ์ดอกค่ะ บางเทื่อก็กินสุกบางเทื่อก็กินดิบ ล้างขั้นตอนแรกให้สะอาดเลยพุ่น
ขาวเลย
ขาวจั๊วเลยค่ะ ลืบออกให้มืดเลย แล้วก็สิ นี่ ขัดออกจั่งซี้ เลือดเล็กๆน้อยๆก็บ่ให้มีค่ะ เกล็ดจั่งซี้เราก็ขูดออกให้หมด จั่งซี้เนาะค่ะใต้ท้องสิเราอาจจะแบบอิหยังก็ ขูดออกบ่หมดจั่งซี้ มึงดูพุ่นน่ะขาวจั๊วมึงดูพี่น้อง ใส่ปิ้งจะล้างอีกสองน้ำเนี่ยค่ะ เราก็สิได้ค่อยได้คั่นส้มเด้การเฮ็ดส้มนะเนาะเพราะมันเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องเพราะว่าคนนิยมกินดิบนะค่ะทางบ้านทางภาคอีสานเพิ่นนิยมกินดิบกะ ปลาเล็กปลาน้อยอ่ะกินได้อยู่เสริมนะคันตัวใหญ่ก็คือบ่กล้ากินดิบ ตัวใหญ่ๆก็ปิ้ง อันนี้กำลังใส่งาม บ่ถือว่าน้อยบ่ถือว่าใหญ่ <laughs> เดี๋ยวล้างก่อนนะค่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะครับปุ่นน่ะขาวดีครับ
พี่น้อง น้ำแรกเลยเนี่ยค่ะ เอาลืบออกให้ขาวจั๊วะเลยเนี่ยพี่น้องมนุษย์มัน ใส่ปิ้งเลยล่ะ บางสูตรอันนั้นนะคะบางทีเราก็เอาน้ำข้าวโมดมาอันล่างอีกก็ได้เด้อพี่น้อง น้ำข้าวโมดคือน้ำข้าวมาน้ำเซข้าวอันเหนียวนะคะก้อนเขาจะหนึ่งนะนั่นแหละ เราก็มาเซอีกน้ำสุดท้าย
เดี๋ยวเถอะ
นี่สิ
เลื่อนไป
มาล้าง
มีได้ล้มหัว
สำล้างก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบน้ำที่สองเนาะค่ะเรียบร้อยแล้วน้ำแรก น้ำที่สามกันได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้อง
ปอกก่อน เขาไงพะนะ
โอ้ป่าน่ะเนาะเขาไม่ป่ามันคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ จนเป็นไข่อะเธอ น้ำที่สาม
ยายไม่เห็นหนูทั้งวันเลยวันนี้
เธอสมสิล้างสามน้ำก็พอละเพิ่นในจนบ่มีหยังแล้วพี่น้อง
ยายพูดเดียว
จนบ่มีหยังล่ะสะอาดดีละ
ยายอยู่คนเดียวยายเหงา เออ มันจะอยู่ ไปสู่ของแก
สาวเฉิ่มก็เรียนรู้ไว้เนาะค่ะ ยามเฮาเฒ่าเฮายามแปดไปเที่ยวเฮาได้สูตรพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก็อาจจะเฮ็ดแซ่บก็ว่าเป็นได้เด้
อืมอืม
ไปพอบัดนี้ค่ะสาวเฉิ่มสิไปสั่งปลาให้เบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิจะขีดเนาะพี่น้อง
เป็นบ่ว่าเมื่อไป
เรียบร้อยแล้ว
ตาย โอ้ พยายามตกโต๊ะนั่ง
นี่
หนาวนี่เจ้าบ่หนาวบ่ บ่หนาวบ่ ธรรมดาบ่
แบบ
ไปฉีดยาลงเลือดเจ้า
หักออก 3เนาะ9 ขีดหักออก3เหลือเท่าใดเธอ
เจ้า เจ้าจะว่า เจ้า ฉีดยา
เหลือ
เหลือหก
ลงเลือด
6 ขีด
เธอ
เจ้า
ปลา6ขีดเด้อค่ะมาพี่น้องปลา6ขีด
เอาคนมอก ออกแล้ว
เนี่ยเฮ็ดส้มเนาะค่ะพี่น้องกะสิมีเนี่ยเด้อค่ะ
หนาว
กระเทียมนะคะกระเทียมมาใส่จากไอ้เนี่ยพี่น้อง กีบหนึ่งน่ะพอแล้วเนี่ย
มาเลย
หลายเลยดินี่กีบหนึ่งนี่ก็ได้ซ้ำประมาณกระเทียมใส่ขีดหนึ่งซะค่ะเนี่ย
เอาเกิด
ฮอดขีดว่าเธอว่าคันแม่นเนี่ยเธอ
เอา
ลองมึงเด้อ
ปอกกระเทียมครับพี่
กระเทียมกี่ขีดหนึ่งอยู่ดอกเนาะเธอเนาะกระเทียมขีดหนึ่งนะค่ะพี่น้อง
เออทำนี้นะดูด้วย
กีบหนึ่งอ่ะหัวหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องเอาไว้กีบหนึ่งหัวหนึ่งค่ะ สัดส่วนกะสิประมาณนี้เด้อค่ะปลา6ขีดมื้อนี้นะตำเลย ก็เด็ดดี
ไม่ใช่ อยากดูตัวเฉพาะ ยังไง
ได้ละ เทียมใส่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกลือนะคะพี่น้องเกลือในใส่1ช้อนโต๊ะซะค่ะอันนี้ช้อนโต๊ะน้อยก็สิใส่ประมาณนี้ เกลือ1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสน้อยเดียวเด้อค่ะเพื่อความแซ่บซื่อๆดอกค่ะ นี่ช้อนหนึ่ง เหนียวนี่ค่ะประมาณนี้ก้อนหนึ่งนะคะปั้นหนึ่งหน่อยๆปั้นแบบบ่เต็มอุ้งมือดอกเด้อค่ะ คั่นเลยแบบนี้พี่น้องนี่ล่ะส้มปลาก็จะมีแค่นี้เนาะค่ะเนี่ยเริ่มคั่นได้เลยเนี่ยสาวเกลือเข้าสาวเกลือเข้า นี่ เข้าละลายกัน แล้วก็มันแล้วเลย ก็เน้นมือแน่เนาะค่ะเพราะว่า ปลานี่ต้องให้เพิ่นได้เข้ากันจนเป็นค้ามือคือเขาคั่นสมแบบ เป็นอันเป็นฟักนั่นแหละ สาวเฉิ่มเฮ็ดกินเองเด้อค่ะขออนุญาตบ่ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดออกคลิปพี่น้องก็ว่าอยู่ดอกค่ะเฮ็ดออกคลิปน่าจะใส่ถุงมือสำหรับสาวเฉิ่มบ่มักถุงมือสาวเฉิ่มก็เลยให้พี่น้องนะอันใส่ถุงมือโลดเด้อค่ะคันแม่นว่าพี่น้องเฮ็ดนะแต่ว่าสาวเฉิ่มขออนุญาตบ่ใส่ถุงมือ มันขิว สาวเฉิ่มบ่มักนะค่ะ ว่าสาวเฉิ่มเฮ็ดกินเองดอกคันสาวเฉิ่มเฮ็ดขายสาวเฉิ่มอาจจะใส่ก็ได้ คั่นให้แตกเลยเด้อค่ะ คั่นให้แตกสารเลย การที่จนจะเป็นส้มได้เนี่ยย้อนเป็นเฮาคั่นนี่เนาะเธอเนาะ จะเสริมคั่นส้มนะค่ะสูตรแม่นิดได้แล้วเนาะเธอเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้หลายลองถามแล้วค่ะแม่ตู่กับอันเฮียขอดบ้าน
แซ่บลงไปเถอะ แซ่บ
โอ้แซ่บหลายสัน แม่ตู่ซื้อผักไปมื้อนั้นว่าเอ้าคันว่าเฮ็ดส้มเป็นมาคั่นให้ซีมดูสั่นเสริมเลยคั่นให้เรามันเนี่ยค่ะแซ่บหลายจะรู้ละพานแล้วเนาะเธอเนาะ
ผ่านแล้ว
แต่ว่าคันเฮ็ดหลายๆก็ยังให้แม่นิดเฮ็ดคือเก่าแต่ของก็เฮ็ดกินได้เฮาก็โอ้ภูมิใจละที่เฮ็ดได้นี่คือส้มปลานะ ส่วนสิเฮ็ดออกมาเป็นส้มได้ มันเป็นเรื่องง่ายๆเนาะพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วอาจจะบ่เป็นตากินก็ได้ที่ว่าเราเห็นเป็นโตเป็นโตอยู่น่ะเสริมบ่ค่อยกินนี่น่ะค่ะ เสริมสิมักกินแบบนี้แพนี่เราทำความสะอาดได้หลายกว่าอีก แล้วก็มันจะแตกเร็วเนี่ย คั่นจนว่าเป็นโตพุ่นเด้ นี่มันจะพื้อออกนี่เนี่ยพี่น้องเนี่ยมันจะ บัดเพิ่นกินแม่นบ่ค่ะเพิ่นสิจับกันเป็นก้อนแล้วดอกเราบ่ได้มาแยกว่าอันนี้กระเทียมอันนี้ข้าวหรือว่าอันนี้ปลาอิหยังเสีย เราสิบ่ได้แยก คั่นจนกว่าว่าเพิ่นเหนียวคามือ ปลาโลนึงใส่แค่เกลือ2ช้อนโต๊ะนะคะพอดีบ่ต้องเฮ็ดเค็ม ผงชูรสบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเสริมน้ำมักกินแน่ให้เพิ่นนัวตื้มกันแน่ก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนำ น่ะเห็นบ่พี่น้องแป๊บเดียว <laughs> สิคั่นบ่ไปแล้วเด้นะคะแต่ว่าสิเป็นส้มละ โอ้เพิ่นอันนั้นพุ่นตะ เพิ่นมีเครื่องตำเครื่องบดแน่นๆพุ่นน่ะค่ะ
เพิ่งอัดเพิ่นอัด
เพิ่นอัด แล้วก็ตำคือจังโคกใหญ่ๆนะเธอเห็นบ่น่ะ
จะเป็นสมแล้วตัวนี้
มันส้มแล้วเฮาคั่นไปเฮาก็รู้ก้างเกิ่งนี่อ่อนไปนำกันหมดแหละ เบิ่งมือพลัง มึงแน่พี่น้อง พุ่นน่ะ ซีมได้เด้อค่ะแกะเบิ่งก็ได้คันแม่นว่าพี่น้องสิซีมแต่สาวเฉิ่มคิดว่าเนี่ย ปลา1โลเกลือ2ช้อนโต๊ะอันนี้ปลาครึ่งโลกับเกลือช้อนโต๊ะนึง กระเทียมกับขีดนึงก็ได้ ผู้ลางคนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ใส่หลายกระเทียม แต่จะเสริมว่าจะเสริมใส่กระเทียมแล้วมันหอมดี ใส่กระเทียมจะขีดนึง เข้ากะเหยาะนึง โอ
ได้เลย้เถอะ แต่ว่าได้เลย
ได้ละเด้อนี่พี่น้องนี่ มึง พูดนะมึงดูค่ะไปบ่ได้แล้วเนี่ย พอแล้วเนี่ยจะได้สมลูกค้าพูดนะโอ้ ก่อนโจโก้ที่พุ่นนะพี่น้อง เลี้ยงเอาหมดเด้อค่ะ โอ้
เรียบร้อยตัวนี้
เรียบร้อยมึงดูพี่น้องเกือบไปบ่ได้เนาะเถอะนะเบิ่งใส่กระปุกไว้ก็แม่นแล้วแล้วล่ะบัดนี้ค่ะเนี่ยมันส้มปลาเนี่ยล่ะค่ะ3 มื้อ 4 มื้อก็กินได้ละเป็นส้มนี่กินได้ละค่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ล่ะเพิ่นสิได้มาหาสาวเฉิ่มคั่นส้มให้แน่เด้อสาวเฉิ่มบัดนี้ล่ะ
เนียนติ๊กเราเทยันลงไป
เนี่ยติ๊ก ปลา1 โลเกลือ2 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะ อันนี้ปลาครึ่งโล ปลาครึ่งโล ปลาครึ่งโลนี่ใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะ กระเทียม1 ขีดเราเสริมใส่นะคะข้าวเหนียวหนึ่งกำน้อยๆ เอาไปเดี๋ยวเธอรอแต่สิกินแล้วไปเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเล็มออกไว้กันค่ะเบิดนึง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ส้มปลาค่ะรอบนี้เฮ็ดแค่6 ขีดนะค่ะเพราะว่าได้ปลามาแค่นี้ ถ้าต่อไปไม่ได้ยากเลยเนาะเธอเนาะ
แม่นะ
ถ้าจะเฮ็ดเขาก็ไปรับปลามา เพราะว่าเขารู้สัดส่วนหลักอะไม่ได้ยากพี่น้อง ปลา6 ขีดใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะนะคะถ้าปลาโลนึงก็ใส่2 ช้อนโต๊ะนะคะ กับว่าสม่ำเสมอไปกันแต่ว่าอันนี้บอกคร่าวๆเนาะเพราะว่ามันเป็นสมได้นะเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยค่ะเรียบร้อยเดี๋ยวทามันเป็นแล้วเนาะแซ่บจังใดจะเสริมจะมาอัปเดตเด้อค่ะเพราะตัวเด้อพี่น้องแซ่บก็คือแซ่บเด้อค่ะว่าแซ่บก็สิบอกว่าโอ้ยเค็มหรือว่าจางไปเนาะค่ะแต่เสริมน้ำมันใจว่าแซ่บเนี่ย คลิปนี้ก็สิขอไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะเอาส้มปลามาฝากพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเพื่อพี่น้องแบบว่ามีปลาหลายแต่ว่ายังบ่รู้ว่าสูตรใดสิแซ่บลองเบิ่งสูตรเสริมเบิ่งเด้อค่ะกินกับบ่เป็นโตอีกกินง่ายค่ะตัวนี้คลิปนี้ก็ขอไว้สักนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ